I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอนี่ ก็เป็นส่วนมากก็เมนูที่ผมทำก็จะเป็นการทำครั้งแรกของผมทั้งนั้นแหละครับผมไม่ได้เคยทำมาก่อนนะครับก็จะไปดูแล้วก็เอามารวมแล้วก็เอามาทำนะครับก็คนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะครับอีกอย่างคือผมชอบในการทำกับข้าวด้วยครับผมเวลาทำมันก็จะมีความสุขนะเพื่อนยิ่งทำให้เพื่อนๆหรือคนในครอบครัวเรากินนะโห ยิ่งแบบมีความสุขเลยนะครับเวลาเห็นเพื่อนๆคนที่เรารักได้กินนะครับผมอ่าส่วนวันนี้นะครับผมเพื่อนๆผมก็จะมาทำเมนูนี่เลยครับผมปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับนี่ครับผมนี่ก็เป็นปลาหมึกนะครับอ่าปลาหมึกผมก็ใช้ประมาณหกตัวนะครับไข่เค็มผมก็จะใช้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลยนะบางคนเขาก็จะใช้แต่ไข่แดงไงไข่แดงเค็มอันนี้ผัดไข่เค็มผมว่ามันต้องใช้ทั้งลูกอ่ะผมตอนนี้ผมมีอยู่หกหกฟองเดี๋ยวดูว่าจะใส่เท่าไหร่นะครับผมเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมส่วนผักก็มีต้นหอมขึ้นช่ายนะครับแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นให้เป็นสีสันหน่อยนี่แล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วมีกระเทียมเอาไว้ผัดนะครับเพื่อนๆส่วนเครื่องปรุงก็มีซอสหอยแล้วก็มีพริกเผาด้วยนะก็นี่ฝาเขียวอ่าเดี๋ยวไอ้ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวไปดูวันนี้หลังนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผมก็หายหน้าหายตาไปนานเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆช่วงนี้ผมก็พยายามจะถ่ายให้ เยอะให้บ่อยที่สุดนะครับผมก็ถ้าว่างๆผมก็จะมาถ่ายมาถ่ายไว้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ออนอาทิตย์ละครั้งอันนี้ก็ถ่ายเองผมก็ตั้งกล้องถ่ายเองมันก็จะดูขัดๆหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องถ่ายเท่าไหร่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมขอมาใช้เก้าอี้มาช่วยวางของหน่อยนี่ นี่ก็เป็นหอมหัวใหญ่ ซอยเป็นหั่นเป็นท่อนนะไม่ได้ซอยนะหั่นเป็นท่อนเอา ถ้าซอยจะต้องซอยมันเล็ก นี่ก็ล้างมาหมดแล้วนะพวกผักเผือกเพื่อนเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆเอาเมนูแปลกๆก็ได้นะครับเอาที่ว่าผมหาอุปกรณ์ได้ง่ายอะไรเงี้ยหาวัตถุดิบได้ ไม่ยุ่งยากอะไรเงี้ยส่วนมากก็ติดเรื่องวัตถุดิบนะมันหายากไม่เหมือนถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเมนูของป่าหรือว่าอะไรพวกนี้นะมันก็จะพอหาได้มั่งนะ นี่ก็เป็นขึ้นช่ายเราใส่รวมกันไปเลยไม่เป็นไรพริกชี้ฟ้าแดงนะเพื่อนๆหั่นแบบนี้เนี่ย หั่นเฉลียงให้มันยาวๆแบบนี้นะเพื่อนให้ เติมสีสันไง โอเค ผักก็หั่นเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะเอาไว้ผัด อ่าต่อไปเป็นไข่ นี่ก็แกะเอาแต่ไข่แดงมันก่อนสีขาวติดไปด้วยไม่เป็นไรนะครับ ไข่แดงมันก็จะแบบมันๆ เขาจะใช้ได้ไข่แดงก็ได้นะ โอเคสี่ลูก ต่อไปก็หั่นปลาหมึกปลาหมึกนี่ผมก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วเพื่อน ปลาหมึกนี่ผมก็ใช้ปลาหมึกแบบนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆหั่นแบบพอดีคำแล้วกันเพื่อนๆ เราจะไปหั่นเล็กมากนะครับเดี๋ยวปลาหมึกมันก็จะหด เฮ้เรียบร้อย หมึกผสมน้ำผัดไว้ก่อนเลยนะนี่เป็นไข่แดงกับบี้บี้ไปเลย เราใส่พริกเผาไปด้วยเพื่อนๆ ใส่หมดไปเลย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่เป็นซอสหอย ประมาณสองช้อน หอยเขียว หนึ่งช้อนตัดหวานหน่อยชอบ ตัดหวานไม่หน่อย พอ ผสมให้มันเข้ากัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปลวกปลาหมึกกันนะครับ มาโอเคครับเพื่อนตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะผมต้องพูดเสียงดังหน่อยนะน้ำเดือดแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาลวกกันเลย นี่ครับเทปลาหมึกลงไปเลย โอเคพอปิดไฟได้เลยเพื่อนๆ มาโอเคเพื่อนนี่ก็ใส่กระเทียมลงไปเลย เอาลงไปผัดผัดให้หอมไปเลยนี่แล้วก็ ใส่หอมลงไปด้วยหน่อย นี่ ผัดให้มันหอมเลยนะเพื่อน โอเคได้แล้วเราก็ใส่นี่ลงไปเลยปลาหมึก โอเคแล้วก็ใส่น้ำซอสที่เราทำไว้นะครับ หอมเลย โอเคแล้วก็ใส่ผัก อันนี้ไว้นะครับผมใส่ไข่เค็มนี้เพิ่มไปด้วยผักที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลยเพื่อนๆใส่ลงไปหมดเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเพื่อน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว นี่ครับเพื่อน เสร็จ ไปก็จัดเสิร์ฟนะเพื่อน อ่ารับรองว่าซิ่งนี่หมึกผัดไข่เค็มเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเพื่อนๆโอ้แต่ผมชิมไปเมื่อกี้ เฟี้ยวใช้ได้เลยอ่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเป็นกับแกล้มก็ได้เดี๋ยวลองก่อนเลยนี่ หมึก อือ ปลาหมึกสุกกำลังดีโอเคเลยเพื่อนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย อันนี้อร่อยจริงๆหอมก็อร่อย นี่กับข้าว ฝนก็ตกแรงเหลือเกินหาหนูท่วมแล้วเนี่ย อร่อยเพื่อนลองไปทำดูนะเพื่อนๆ ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้นะ เมนูนี้ง่ายๆมันจะมีความมันของไข่เค็มอ่ะ เคี้ยวเลย หมูผักก็ใส่เยอะนี่อร่อยอีก อืมอร่อยหาซิปไม่เจอ อร่อยอะไรรู้ป่ะ อร่อยชิบหายนี่เป็นไง อร่อยชิบหาย โอเคเพื่อน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยมาโดยตลอดนะครับเพื่อนคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับทำได้ผมก็จะทำให้นะครับหรืออยากให้ผมทำอะไรที่ไม่ใช่กับข้าวหรือยังไงก็ว่ามาเดี๋ยวผมจะทำให้นะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อร่อยหาซิปไม่เจออร่อยซิปหาย